สวัสดีค่ะ พบกับ FMDPH Channel ที่ตลอดเดือนมีนาคมนี้ที่จะพาทุกท่านมาร่วมเรียนรู้กับเทคโนโลยีฟิสิกส์การแพทย์และรังสีรักษา ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์กิตติพล เดชะวรกุล อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องเทคโนโลยีการป้องกันอันตรายจากรังสี สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยนะคะ รังสีคืออะไรคะอาจารย์
ครับสำหรับความหมายของรังสีนะครับถ้าเป็นความหมายกว้างๆนะครับก็คือเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือว่าวัสดุใดๆก็ได้นะครับก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรังสีชนิดไม่ก่อให้เกิดประจุหรือเราเรียกว่า non ionizing radiation นะครับรังสีชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นรังสีที่มีพลังงานต่ำนะครับซึ่งเป็นรังสีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไมโครเวฟนะครับเป็นคลื่นวิทยุหรือว่าสัญญาณมือถือนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นรังสีชนิดไม่ก่อให้เกิดประจุนะครับ ประเภทที่2นะครับเป็นรังสีชนิดที่ก่อให้เกิดประจุ หรือเป็น ionizing radiation นะครับรังสีชนิดนี้เนี่ยเป็นรังสีที่มีพลังงานสูงนะครับซึ่งหากเราได้รับปริมาณรังสีชนิดนี้เนี่ยมากเพียงพอก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับประเภทของรังสีชนิดนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นรังสี X หรือรังสีแกมมานะครับ
ค่ะและคำถามต่อไปนะคะ ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะสามารถได้รับรังสีจากแหล่งใดบ้างคะ
จริงๆแล้วนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับว่าการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราทั่วไปนะครับก็มีโอกาสได้รับรังสีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะรังสีที่ไม่ก่อประจุนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้มือถือการใช้ Wi-Fi การฟังวิทยุต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการได้รับรังสี
ค่ะ
ชนิดไม่ก่อประจุนะครับแล้วก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่บุคคลหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับรังสีชนิดก่อประจุเหมือนกันครับ
อย่างนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะได้รับรังสีก่อประจุได้จากแหล่งใดบ้างคะอาจารย์
ต้องบอกก่อนว่าแหล่งรังสีที่มนุษย์เราได้รับเนี่ยถ้าแบ่งคร่าวๆนะครับก็
ค่ะ
แบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับ
ค่ะ
ประเภทแรกนะครับก็คือเป็นแหล่งรังสี ที่มาจากธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นรังสีคอสมิกซึ่งเป็นรังสีที่มาจากนอกโลกนะครับทะลุชั้นบรรยากาศลงมานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยที่อาศัยอยู่บนโลกก็มีโอกาสที่จะได้รับรังสีประเภทนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นพวกสารกัมมันตรังสีที่ปนเปื้อนอยู่ในดิน
ค่ะ
นะครับแล้วมีการนำดินเหล่านั้นเนี่ยมาทำการก่อสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนนะครับ
อืม
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนก็มีโอกาสที่จะได้รับรังสีด้วย นะครับ
ค่ะ
หรือแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นรังสีชนิดที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น
ค่ะ
นะครับโดยส่วนใหญ่ประเภทนี้เนี่ยก็จะใช้ทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นพวกรังสี X หรือรังสีแกมมานะครับที่
อืม
ประชาชนทั่วไปนะครับได้ไปเอ็กซเรย์ตามโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วปริมาณรังสีที่ประชาชนทั่วไปได้รับเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมาจากแหล่งใดบ้างคะ
โดยอัตราส่วนคร่าวๆนะครับสำหรับปริมาณรังสีที่บุคคลได้รับตลอดช่วงชีวิตนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะได้รับจากรังสีที่เกิดตามธรรมชาตินะครับซึ่งมีปริมาณ 80%
อืม
นะครับ แล้วก็จะได้รับอีกส่วนหนึ่งที่จากมนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยประมาณ 20%
ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับอัตราส่วนนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับยกตัวอย่างเช่นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับรังสีคอสมิก จากนอกโลกนะครับหรือบุคคลใดที่มีโอกาสที่จะต้องไปตรวจ
ค่ะ
ต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลเยอะๆนะครับก็อาจจะได้รับรังสีในส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นเยอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ
แล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีความมั่นใจได้อย่างไรว่าการไปตรวจเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลจะมีความปลอดภัยคะ
ในการตรวจหรือว่าการใช้รังสีกับมนุษย์ทุกครั้งนะครับเราจะต้องมีการผ่านการพิจารณาของแพทย์นะครับโดยเฉพาะเป็นแพทย์รังสีแพทย์นะครับ
ค่ะ
จะมีหลักในการ คิดนะครับว่าจะต้องการใช้รังสีในครั้งนั้นเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์มากกว่าโทษทุกครั้งนะครับ รวมไปถึงในการตรวจนะครับก็จะมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็นนักฟิสิกส์การแพทย์หรือว่านักรังสีเทคนิคเนี่ยก็จะทำการควบคุมดูแลการใช้รังสีกับผู้ป่วยนะครับให้ได้ปริมาณรังสีที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ และอย่างนี้รังสีเนี่ยมีผลต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างคะ
การได้รับปริมาณรังสีนะครับก็แบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับประเภทแรกนะครับก็คือเป็นการได้รับปริมาณรังสี ที่สูงมากเพียงพอในระยะเวลาสั้นๆนะครับก็การได้รับรังสีแบบนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีผลกระทบต่อระบบใดของร่างกายยกตัวอย่างนะครับเช่น
ค่ะ
ระบบเลือดนะครับรังสีอาจจะไปทำลายตัวเม็ดเลือดแดงนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการอ่อนเพลียได้นะครับหรือการไปโดนผิวหนังนะครับก็อาจจะเกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการผื่นแดงนะครับหรือถ้าได้รับปริมาณรังสีที่สูงขึ้นเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดเป็นแผลเหมือนน้ำร้อนลวกได้
อืมค่ะ
นะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นการได้รับปริมาณรังสีในระยะเวลานานๆนะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการเกิดโรคมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือการสิ่ง หรืออาการผิดปกติทางพันธุกรรมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างนี้เราจะทราบได้อย่างไรคะว่าตัวเราเนี่ยได้รับรังสีแล้ว
ครับคุณสมบัติหนึ่งนะครับของรังสีก็คือการที่ มนุษย์เรานะครับไม่สามารถที่จะตรวจจับรังสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการดมกลิ่นการสัมผัส
ค่ะ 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 อืม
นะครับใดๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการจะตรวจจับรังสีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือโดยเฉพาะในการตรวจวัดนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยก็มักที่จะใช้กับบุคลากรที่ทำงานด้านรังสี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปนะครับ พื้นที่ใดนะครับที่มีปริมาณรังสีสูงนะครับก็จะมีมาตรการในการป้องกันจำกัดการเข้าถึงของบุคคลทั่วไปนะครับไม่ให้ที่จะเข้าไปสัมผัสหรือได้รับปริมาณรังสีเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีความมั่นใจได้อย่างไรว่าในทุกพื้นที่ที่มีการใช้รังสีจะมีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัดคะ
ครับสำหรับในประเทศไทยนะครับก็จะมีหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือหน่วยงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับ
ค่ะ
จะเป็นหน่วยงานที่จะคอยควบคุมดูแลนะครับ สถานประกอบการที่มีการใช้รังสีนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้รังสีได้อย่างถูกต้องการนำเข้าได้อย่างถูกกฎหมายนะครับรวมไปถึงการออกแบบห้องต่างๆให้ควบคุมปริมาณรังสีได้อย่างปลอดภัยนะครับและรวมไปถึงมาตรการในการจำกัด
ค่ะ
พื้นที่นะครับไม่ให้ประชาชนทั่วไปนะครับเข้าถึง ปริมาณรังสีที่มีปริมาณสูงๆนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับประชาชนทั่วไปได้นะครับ ครับและสัญลักษณ์ที่สำคัญทางการป้องกันอันตรายจากรังสีนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยทางรังสีนะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็นลักษณะของใบพัดสามแฉก นะครับ ตัวใบพัดเนี่ยจะมีลักษณะของสีม่วงแดงหรือดำนะครับบนพื้นเหลืองนะครับอันนี้เนี่ยถ้าติดป้ายหรือบุคคล ประชาชนทั่วไปเห็นที่บริเวณใดนะครับต้องพึงระวังไว้เสมอว่าในพื้นที่หรือบริเวณนั้นเนี่ยจะมีการใช้รังสีอยู่นะครับ
แล้วถ้าหากเรามีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีการใช้รังสีเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ
ครับสำหรับหลักในการ ป้องกันอันตรายจากรังสีนะครับโดยทั่วไปแล้วจะมีหลักที่จำง่ายๆอยู่3ข้อนะครับข้อแรกก็คือเวลานะครับเวลาคือเราต้องอยู่กับ
ค่ะ
รังสีนั้นให้น้อยที่สุด นะครับ ข้อที่2นะครับระยะทาง คือเราต้องอยู่ให้ไกลจาก แหล่งกำเนิดรังสีนั้นให้ได้มากที่สุด นะครับข้อที่3นะครับก็คือเครื่องกำบังรังสีนะครับ เราอาจจะต้องอยู่หลังจาก พวก เครื่องกำบังรังสียกตัวอย่างเช่นฉากตะกั่ว นะครับหรือหลังกำแพงที่เป็นคอนกรีตนะครับก็จะช่วยลดปริมาณรังสีที่ จะมาสู่เราได้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ทุกท่านได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตนเองจากรังสีวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์กิตติพลเดชะวรกุลนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้และสุดท้ายนะคะฝากติดตาม FMDPH Channel ได้ทาง Facebook คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ